คราวนี้ไฟสูงไฟต่ำไฟตัดหมอกใช้อย่างไรนะครับ ไฟต่ำนะครับใช้อย่างไร นะฮะใช้ในเวลากลางคืน นะก็ได้ นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใช้เวลากลางคืนอยู่แล้วนะครับหรือใช้ในเวลากลางวันที่มีทัศนวิสัยตะกี้ผมได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบแล้วนะครับและการมองเห็นไม่ดี นะเช่นฝนตกหมอกลงอย่างนี้นะครับหรือวิ่งในตัวเมืองกลางคืนนะครับ วิ่งตามหลังรถคันหน้า นะครับ วิ่งนะ เราเปิดเนี่ยเพื่อให้เขาเห็นเรา นะเห็นรถวิ่งสวนทางมาอะไรพวกนี้นะครับ แต่บางคนนะครับเวลา ขับรถตอนกลางคืนเปิดไฟสูงเลยนะครับบางคนก็เปิดตัดหมอกนะอันนี้ถือว่า จะเป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางนะครับขอให้เปิดไฟต่ำนะครับ ส่วนไฟสูงเปิดตอนไหนล่ะครับ ไฟสูงก็ นะมองเห็นทางได้ไกลนะวิ่งนอกเมือง ไม่มีรถสวนนะค่อยเปิดไฟสูง นะฮะ และเราก็จะไม่เปิดนะฮะตอนฝนตกหรือตอนหมอกลง เหตุผลก็เพราะอะไรครับมันจะเกิดแสงสะท้อนกลับมาทางด้านหน้ารถทำให้เรามองข้างหน้าเห็นไม่ชัดเจน นะไฟสูงนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะใช้ได้แต่ต้องวิ่งนอกเมืองตอนที่ไม่มีรถสวนสวนอย่าเปิดเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกนี่ใช้ตอนที่มีหมอก นะครับบางทีเนี่ยในตัวเมืองบางทีแสงไฟมันมากเพียงพออยู่แล้ว รถที่สวนกันเนี่ยนะถ้าเราเปิดเขาก็จะมองไม่ค่อยเห็นทาง นะครับ ถ้าใช้เนี่ยส่วนใหญ่ไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะใช้ร่วมกับไฟต่ำนะในขณะที่มีหมอกหรือขณะที่ฝนตกนะช่วยให้มองเห็นนะเครื่องหมายขอบทางหรือทางเท้าสังเกตนะครับไอ้ไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะติดอยู่ นะข้างล่าง ข้างล่างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ใช้ให้ถูกต้องนะมันเป็นความปลอดภัยด้วยนะครับคราวนี้ไอ้ไฟสูงไฟต่ำตะกี้ผมได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบแล้วนะครับว่า กรณีนะไม่มีรถขับสวนทางมานะฮะ ข้างหน้าไม่มีเราก็เปิดไฟสูงได้ แต่ถ้ามีรถสวนทางมานะครับควรเปิดไฟต่ำหรือขับรถตามหลังรถคันหน้า นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ขอให้ใช้ให้ถูกต้องอันนี้มันก็เป็นมารยาทในการขับรถด้วยนะครับ คราวนี้ดูการใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านจะได้มองเห็น นะฮะว่าเขาใช้กันอย่างไร นะครับอันนี้เป็นไฟสูงพอใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้ในระยะ สองร้อยเมตรแล้วเขาปรับแล้วให้เป็นไฟต่ำแล้วครับ นะฮะเขาปรับแล้วนะสวนทางกันมาต้องปรับให้มันเป็นไฟต่ำ นะครับ แล้วก็ เวลาขับรถนะครับบางทีเนี่ยเนี่ยถ้าเปิดสูงเห็นไหมฮะสวนมันจะมองไม่เห็นและมันจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุส่วนไฟตัดหมอก ก็เปิดตอนที่มีหมอก นะครับมีหมอก นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ทุกท่านก็คงจะได้ใช้ประจำอยู่แล้วก็เป็นการย้ำเตือนอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกบ้านเรานี่ก็อาจจะมีเฉพาะข้างหน้านะข้างหลังอาจจะไม่ค่อยมีนอกจากรถบางรุ่นนะครับ จริงๆในต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศอังกฤษเนี่ยมันจะกำหนดไว้เลยในกฎหมายว่าจะต้องมีไฟตัดหมอกหลังหนึ่งดวงอยู่ตรงกับคนขับ นะครับอยู่ตรงกับคนขับใช้ตอนที่มีหมอกจัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาจะเลี้ยวขวานะครับ เนี่ยฮะอันนี้ฝนไม่ตกหมอกก็ไม่มีมากก็ไปเปิดไฟตัดหมอกก็ทำให้รถคันหลังเนี่ยนะครับมันมองไม่เห็นทาง นะ จะ ใช้ก็ต่อเมื่อ นะมันมีหมอกจัดจริงๆเท่านั้น นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เอ่อแต่บ้านเราบางครั้งเนี่ยนะครับข้างหลังเนี่ยไม่มี ไม่มีนะไม่มีไม่มีไฟตัดหมอกนะครับบางคันก็มี คราวนี้เวลารถสวนทางกันนะครับอันนี้ได้เรียนหลายๆครั้งผมต้องเน้นเลยครับว่าสวนทางกันอย่าได้เปิดไฟสูงเด็ดขาดนะครับรถสวนมาอาจจะชนเราหรือเขาอาจจะหลบนะไปชนต้นไม้หรือเสาไฟฟ้า นะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นรุนแรงด้วยนะครับตอนกลางคืนนะฮะ ลองดูแล้วกันเนี่ยนะฮะบางครั้งขับรถตามหลังรถคันหน้าบางคนไปเปิดไฟสูงบวกตัดหมอกอีกครับเขาจะมองไม่เห็น นะครับบางคนก็สายตาอาจจะไม่ค่อยดีด้วย นะอันนี้ก็ต้องขอให้ระวังกันจริงๆเรื่องนี้นะครับสวนกันอย่าเปิดนี่ก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะเขามองไม่เห็นหลบไปข้างทางทำให้รถพลิกคว่ำ บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตกัน นะครับมองไม่เห็นแล้วครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านขับรถสวนทาง ขอให้ใช้ไฟต่ำนะครับ ขอให้ใช้ไฟต่ำอย่าใช้ไฟสูงเด็ดขาดนะครับ แล้วรถบางครั้งเนี่ยนะครับไปต่อเติมดัดแปลงซึ่งเราไม่สามารถที่จะบังคับเขาได้แต่เมื่อเขาเอ่อเอามาใช้บนถนนหนทางร่วมกับเราเนี่ยเราก็ต้องระวังมากๆเลยนะฮะอันนี้เขาติดดูสิครับเป็นไฟถอยหลังเหมือนกับไฟหน้าเลยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องกวดขัน ซึ่งเราในฐานะเป็นผู้ใช้รถเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลยเพียงแต่เราต้องเตรียมพร้อมเราต้องระมัดระวัง นะฮะ ลองดูอีกทีนึงนะครับ กลางคืนนี่นะครับ แสงไฟก็ไม่เพียงพอ บางทีเนี่ยต้องเปิดไฟแวบด้วยนะครับ สูงต่ำสลับกันนะครับ เข้าโค้งก่อนเข้าโค้งต้องสลับกัน นะฮะ ถ้าไม่สลับกันนี่ ท่านจะมองไม่เห็นได้ไกลมากนะ ท่านลองดูให้ดีนะครับ ไฟมันไม่เพียงพอหรอกครับ นะ ข้างๆทาง เพราะฉะนั้นขอให้สลับ นะเห็นไฟแล้วเนี่ยต้องสลับว่ามันเป็นรถอะไรกันแน่ นะ ถ้าไปใกล้ๆแล้วบางทีมันหนีไม่ทันครับ ไปเจอรถแบบนี้เข้าให้เนี่ย ผมว่า อันตรายมากๆเลยนะครับ นี่ต้องสาดไฟสูงต่ำ มิฉะนั้นแล้วก็จะไปเจอ แบบนี้นะครับ ท่านลองดูอีกทีนะครับ มองไม่เห็นนะก็ต้องสาดไฟสูงต่ำครับ ก่อนเข้าโค้งสาดสูงต่ำ สงสัยสาดสูงต่ำ นะฮะ เพื่อที่จะได้เห็น มันจะได้เห็นได้ไกล นะ เห็นไฟแล้วนี่ครับ นะก็สาดสูงต่ำ แล้วความเร็วก็ขอให้ เหมาะสมนะครับ ไม่งั้นมันจะเบรกไม่ทันนะครับ นี่ฮะ เห็น ถ้าหากว่าเรา สาดสูงต่ำเราก็จะมองเห็น เราก็จะชะลอได้ก่อนนะครับ ในประเทศจีนนะครับ ใครที่เปิดไฟสูงตามหลังรถคันหน้าแล้วเปิดไฟสูงเนี่ยนะครับ มันจะเห็นรูปผี บางทีก็เป็นผีหัวขาดติดอยู่ที่ กระจกบังลมหลังนะครับ แต่ถ้าเปิดไฟต่ำเนี่ยครับ ไฟต่ำไม่เห็น แต่ถ้าเปิดไฟสูงเห็น นะ แล้วถ้าเกิดสวนกันเนี่ยเปิดไฟสูงนี่นะครับ ถ้าตำรวจจับได้เนี่ย นะครับ เปิดไฟสูงเลยครับ ให้จ้องไฟเลย เขาเอากันอย่างนี้เลยครับนี่ ที่เมืองจีนนะครับ แต่เมืองไทยเราก็คงจะไม่ทำแบบนี้นะครับ คราวนี้แสงจ้า สมมตินะ เราก็ปฏิบัติแล้ว แต่คนอื่นเขาเกิดตามหลังเรา นะฮะ เปิดไฟสูงแล้วเราจะทำอย่างไร นะฮะ เราก็ต้องมีวิธีการนะ ซึ่งวิธีหลีกเลี่ยงแสงจ้านะครับ มีอะไรบ้าง คือเวลาสวน สมมติถ้าสวนแล้วก็เปิดไฟสูง นะ อย่าไปจ้องนะฮะ อย่าไปจ้องไฟที่ ที่รถสวนมาก็มองไปทางด้านข้างนะครับ หลบออกไปทางด้านข้าง ระวังให้ดีนะครับ เรื่องการใช้ความเร็วนะครับ ขอให้ใช้ความเร็วต่ำลงนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าเกิดรถคันหลังเนี่ยเปิดไฟสูง ขอให้ท่านโยกนะฮะ ที่กระจกมองหลังเนี่ยมันจะมีที่ปรับ ให้โยกเพื่อลดแสงจ้าไปทางในนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปว่ามันเป็นรูปอย่างไร นะครับ เพราะว่าแสงจ้าเนี่ย มัน มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามองไม่เห็นทางนะครับ แล้วมันก็ทัศนวิสัยเนี่ยมันก็แย่เลยนะฮะ คราวนี้เวลาขับรถบางทีเนี่ยจอดรถรถติดไฟแดงอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วรถคันหลังก็ตามมา เราไม่ควรที่จะเหยียบเบรกไว้ นะ ถ้าเราเหยียบเบรกเนี่ยไอ้รถคันหลังก็ตาพร่าเหมือนกัน เราควรที่จะดึงเบรกมือเอาไว้ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะครับ เนี่ยฮะรถบางคันเนี่ยไฟเบรกโอ้โหไปแต่งกันมานะฮะบางทีก็แบบนี้ด้วยนะถ้าหากว่าจอดสัก สามสี่ นาทีอย่างเงี้ยนะครับท่านก็คิดดูแล้วกันไอ้รถคันหลังเนี่ยแย่เลยนะครับเพราะว่าไฟมันจ้ามากเพราะฉะนั้นในลักษณะอย่างนี้ขอให้ท่านได้ดึงเบรกมือเกียร์ว่างนะครับดึงเบรกมืออย่าไปเหยียบเบรกนะครับถ้าหากว่าติดไฟแดงสักนานๆอย่างเงี้ยนะครับไม่ควรจะเหยียบเบรกเพราะว่าแสงไฟเนี่ยมันจะไปโดนเขา